She really is smart then. She's just pretending that she's not. all for. It's all for playing, babe. It's all for playing. I'm going to And it's doctor, Bro, I'm not ready yet to see her. I'm not ready I'm not ready I'm not ready yet. ถ้าไม่ปล่อยไปอยู่กับเขาไหมในทุกหรืออย,ยู่ในที่นี่ยินใต้หน้าเ oh <c oughs> บอกตรงๆว่าเขากลัวเหมือนกันนะว่าเขาจะ so ต้องเจอกับอะไรบ้างแต่คุณไม่ต้องห่วงโอ้มายก็ดไม่ต้องเตอร์ to my channel and follow me on my social media accounts you should be doing it right now you'll be able to watch the whole reaction video of affair of the secret of us on my patreon i'll see you there she must be so lost i can't imagine her pain this is so hard to see but one is always there Femi. night okay. I don't get it. So she really is smart then. She's just pretending that she's not. She's just pretending that she's not. Our grades are so good. แบบนี้แล้วอะไรจริงๆเขาคิดว่าเขาจะได้มากกว่านี้สิ Oh my god mm. <laughs> I I can't believe this series is so freaking good y'all should be watching this whoever is not watching this is missing like oh my god this is so good เราคุณอะเป็นไงบ้างไม่ดีอีกแล้วหรอ okay i'm fine kinchana kinchana like, like, everything is kinchana all this i was like yeah that's why i was like it's not possible that she will not be like be good with school because she's not rich like everyone like will try their best to be out of poorness Charot, you want to progress life. knew in I it. เพลงแบ่งออกมาจากที่พ่อให้ถถิดสวรร่าตอบแทนที่ให้เพลงอาศัยอยู่ที่นี่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะไอแค่นตี just วุฒิบอยขอบใจมากนะจ๊ะเออจริงๆก็เป็นคนมีจิตใจเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกยิดว่า ไเคยจะรู้ว่าฉันมันคิดยังไงส่วนฉันก็คิดว่ารักคงพอม่บอกว่ารักก็เข้าใจจะให้พูดคำว่ารักก็ยากวันเกินไปคุณต้องอยู่ให้ได้นะนเขาเองก็จะพยายามเหมือนกัน เธอคงคิดและสงสัยในใจใจเราทอนกันหรือเปล่าม่เคยจะรู้ว่าฉันมันคิดยังไง คิดว่ารักของพ่อมีบอกว่ารักก็เข้าใจจะให ทมีทำอ้องันคือของเธอสรงพันทุกคนในใจ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคุณสิบปีได้แล้วมั้งไม่ใช่สิบ <13. S 2> <13. S 1> สิบสามสิบสามปีที่คุณหายไป like so one, ในเขียนจดหมายว่า mm hmm. จะดูแลตัวเองไง ทำไมไมาอยู่ในสภาพเนี่ยคุณว่าเขาเออใช่เขาว่าคุณทำไมถึงไม่ดูแลตัวเองอะปล่อยให้ตัวเองป่วยขนาดนี้ได้ยังไงเขาไม่ได้ปล่อยถ้าเขาเลือกได้เขาก็ไม่ได้อยากป่วยนะวันคุณเพลงที่เขาพูดเนี่ย,ยเพราะว่าเขาเป็นห่วงนะอย่าเถียงข้างๆหูๆได้ปะ ผลแลบออกมาแล้วนะคุณเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ต้องแอดมิดด้วยการอีกสองสาวันถึงจะกลับบ้านได้ต้องแอดมิดเลยเหรอคุ oh, โอ้นยรับยาเสร็จเรากลับบ้านเลยไม่ได้ oh. อ๋อ้างไเขาไม่ชอบนอนโรงพยาบาลนะไม่ชอบบรรยากาศ ไม่ได้ไม่ชอบก็ต้องทนแล้วก็ห้ามหนีด้วยโตโตแล้วนะเลิกเอาใจใส่ตัวเองได้ละคุณเมีคนเปลี่ยนไปนะ รสามปีไม่เปลี่ยนก็แปลกแล้วเขารู้ก <last> ็อะไรบางอย่างในตัวมันหายไปด้วยอ่ะไน่ห <'re> ถอยยิม้มม oh, ันมีใครบางคนหายไปจากชีวิตเขาแล้วเอามันไปด้วยอ่ะ กลับมาเลยนะแฟนเธอมหาราทอีกแล้วฉันรีกตำรวจมาจับมันแล้วนะโอเคค่ะเดี๋ยวเพลงจะกลับเดี๋ยวนี้และค่ะวัน เขาจำเป็นต้องกลับบ้าน่ะเขาขอโทษเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยหลบไปดิทำไมเพ่งไปไหนมาตามานั่งรอเพลงเมื่อไหร่หลิกยุ่งกับชีวิตเราสักทีเถอะไปเพลงตาตัดสินใจแล้วว่าจะเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นตาจะส่งเสียลูกจะทำหน้าที่พ่อที่ดีที่สุด อย่างที่เพลงต้องการเลยขอนะเพลงปล่อยตาตาขอเด้อเพลงอย่ากบตานะตาปล่อยตาไม่ปล่อยตาไม่ปล่อยแต่ต้องตัวของเพลงแกเป็นใครวะไม่เอาเสือกมึงนนี่แหละเสือกนี่เราผัวเมียคุยกันอะอย่ามายุ่งโดนปอกแมส อยากยายบ้านจะนอนนกวับผูกปะเอาฉันจะแทงความหมดเลยทั้งหุบลุกขุกข้างทำลายร่างกาย่เงี้ย Who are you Doctor One Bua มึงเป็นพวกมึงอะไรอะยุ่งกับคูอะไรนักด่าวะเรื่องของหัวเมียคุยกันด้วยก่อนจะบอกว่าใครเป็นเมียถามเขาด้วยเขาเต็นใจหรือเปล่าใช่พอข้อหาหนูประมาณได้ไหมนัง ไม่รู้ก็กลับไปศึกษากฎหมายก่อนจะได้ไม่ทำตัวงงงแบบนี้มึงอ่ตอบัดเรื่องกันทตัวแบบนี้ตวเป็นตัวีก่ันอบดัที่ว่ พี่ลงน้ำก่อนนะอือเคมย่ว <Okay. Yo. S 1> าที่คุณใส่อ่ะคือตัวที่เขาเคยซื้อให้หรือเปล่าอือทำไมมันยังดูใหม่อยู่เลยอ่ะ mm. นานมากแล้วนะ oh. เขารักษาดีนะแล้วมันก็เป็นของไม่กี่อย่าง ที่คุณทิ้งไว้ให้เขาน้ำน้ำบอลนะหวานนึงนะ Oh she's so hurt she's not even smiling Oh my god she lost the smile yeah เขาขอโทษนะขอโทษที่ไปจากคุณนะขอโทษที่เขาทำให้คุณเจ็บขอโทษที่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยรู้เลยว่าคุณเสียใจเพราะเขามากแค่ไหนอะ เขาขอโทษจริงๆเขารู้ว่าคุณยังไม่ให้อภัยเขาหรอกแต่ไม่เป็นไรอย่างไนเขาก็จะอยู่ต่อที่นี่กับคุณแล้วอะเขายังมีเวลาง้อคุณอีเกเยอะเลยคุณไม่ให้อภัยเขาวันเนี้สักวันคุณก็ต้องให้มั่นใจจังเลยนะยยยเขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองมากคุณไม่รู้อ่ะ ล้วอ,อยากให้เขาให้อภัยเลยไปแล้วอยากสิไหนเขาต้องทำไงมามาเลยไปอาบน้มด้วยกันเมยว,วันทำไมอ่ะตอนเด็กๆเราก,ก็อาบด้วยกันออกจะบ,บ่อยแต่ตอนนี้เราโต,นนตแล้วไงวันไม่เหมือนตอนเด็กๆเราอีกอย่างนะอ่ะเราไม่ได้เจอกันนานเราด้วยําไม่ชินอนะ่ะ <that> s <not> <S เหมวันไม่เอาควันวันทำอะไรควันหนิ่งแบบนึงได้ไหมไก็เขาอยากกอดอ่ะเขาคิดถึงกอดเสีง John, They're killing me. It's killing me. กินอย่างอื่นมากกว่าเลิกพูดเางกระเจ้าไง้แล้ววันไปทำางาน,นแล้วแล้นสายเนาะไปกันแน่เจอกันนะ ก็ใกล้จะตีสีแล้วนะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาตื่นก่อนคุณเพื่อมาเขียนจดหมายบอกคุณว่า mm. เขาไปแล้วนะขอโทษที่เขาต้องทำแบบนี้ mm hmm. แต่เชื่อสิ mm hmm. ว่ามันจะดีกับทุกคนพ่อแม่คุณจะได้สบายใจส่วนคุณก็จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเองจริงๆสักทีเขาขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะแล้วก็ ขอบคุณที่คุณทำเพื่อเขาเขารู้ว่าคุณรักเขาแต่เขาก็อยากให้คุณรักตัวเองและภูมิใจในตัวเองให้มากๆด้วยเขาเสียายนะถ้ารู้ว่าคุณเก่งขนาดนี้อ่ะเขาคงได้ยินดีกับคุณแล้วเราสองคนก็คงจะได้มีความสุขด้วยกันเพราะเขาไม่สนหรอกวันนี้ Always thinking of blank's happiness. Oh. ครจะมองว่าเราเป็นคู่แข่งตรือวาคิดกับเราอย่างไงอะคนเดียวที่เขาสนใจก็คือคุณแต่เอาเถอะเดี๋ยวก็เช้าวันใหม่แล้ว <c oughs> ทุกคนก็ต้องใช้ชีวิตต่อคุณต้องไปโรงเรียนส่วนเขาก็ต้องไปตามทางบอกตรงๆว่าเขากลัวเหมือนกันนะ ว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง so แต่คุณไม่ต้องห่วงอ oh เเอขาจะดูแล <any S 1> ตัวเองให้ดี oh <my> <laughs> และจะคิดถึงคุณเสมออ๋อแล้วที่เขาบอกว่าความรู้สึกของ <It> s <S เขาจะไม่เหมือ <so scary. S 1> นเดิมอ่ะคุณไม่ต้องเชื่อนะ <laughs> เขาพูดประโชวคุณแบบนั้นแหละเพราะจริงๆแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็ยังรักคุณและจะรักตลอดไป oh so oh วันนี้หน้าตาดูคิดเคียดนะค่าชดเชยถ้ายังไม่พอก็เลียงมาอีกก็ได้นะเดี๋ยวเราโอนให้ ถ้าคุณยังไม่หยุดเขาจะมห,หมดความอดทนแล้วนะแต่ทำไมคุณจะทำอะไรหรออะ,น,น,ะนี่นี่อยากดาว่สกันด้วยกระมิโนะตุ๊กทีรสนตุก

Come and make I should sleep because whoever is not watching affair is missing out. I didn't expect that this is gonna be this good. I mean I watched first uh, first and second. I mean that acting is good, story is good, I like their acting and their chemistry with Sonia and look me. It's good. And I didn't expect that it will make me cry the lines, yo. like how why? Like it's all for playing. She did a lot of sacrifices for play. And I feel like she felt like it was her fault like all this time, like every time. Like it's always her fault. She always wants to be happy, and it's so painful to see. He like she did everything. One, you It's just a horror that she's not a green flag again. She's a part It's like working order. They're so good. After is so freaking good. One is so traumatized when. Lang left her. But you could not blame blame too like she heard the conversation of one's parents. If I would be that person too, I would be like leaving like right away. I just wanna watch the next episode for real. And the tension, the sexual tension. When is their first kiss? We <laughs> could wait to watch. I've seen the clips, y'all. Stop it. I know it's good, it's gonna be good. But I didn't watch it like entirely because I want to watch it like as I've seen the story then the kids right? I just don't wanna spoil myself but people should be watching this, y'all. The story is so freaking good, acting is good, superior I would say, yeah. So if you guys haven't subscribed to my channel and follow me on my social media accounts, you should be doing it right now and I'll see you all next time.